บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้ค่ะเช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาค่ะจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณอภพรหานป่าค่ะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านแล้วก็คุณทัศวรรณค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เนื่องจากว่าช่วงเดือนนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงของการเข้าสู่
เทศกาลเข้าพรรษาเนาะ
เทศกาลใช่ค่ะก็เลยอยากจะขอหยิบยกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ สุรานะคะเพราะถือว่าอยากให้ อยากมีส่วนร่วมนะคะในฐานะของคนที่มีเป็นผู้บำบัดที่เกี่ยวข้องกับสุรานะคะก็รู้สึกว่าการมีเทศกาลแบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามก็รู้สึกว่าเห็นด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับบางคนก็มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองโดยเฉพาะท่านที่เคยแบบดื่มสุรามานานก็รู้สึกว่าอยากจะมาหยุดช่วงนี้เพราะว่าเห็นหลายๆคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าวันนี้หยิบยกเกี่ยวกับเรื่องสุรามาคุยดีกว่านะคะ
ค่ะ
โดยหัวข้อที่จะนำมาคุยวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการคิดหลายแง่ก็ห่างสุราได้ค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะก็ที่เอาหัวข้อเรื่องนี้มาคุยก็เพื่อว่า บางท่านก็ยังแบบ พอเข้าแม้จะเข้าช่วงเทศกาลละหรือเพื่อนอาจจะเริ่มเข้าสู่การ หยุดดื่มละแต่บางท่านก็อาจจะยังแบบลังเลอยู่นะคะหรือว่า บางคนก็อยากคิดยังคิดอยากลองอยู่นะคะยังไม่เคยลองแล้วอยู่ๆช่วงนี้มีคนมาพูดเรื่องของสุราในทางที่ โน้มน้าวใจว่าอยากลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะเอาเรื่องของการคิด อีกแบบนึงที่จะทำให้ท่านยิ่งห่างสุราขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะซึ่ง ที่จริงแล้วมันไม่ผิดนะคะที่เราจะมองว่าสุราเนี่ยมันมีผลดีเนาะที่มันทำให้คนเรายังใช้อยู่ในบางท่านนะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการเข้าสังคมก็คือเอาไปคุยหรือว่าเวลา เจอเพื่อนก็ดื่มไปด้วยก็ทำให้เข้าสังคมได้ง่ายขึ้นหรือบางท่านที่รู้สึกว่าเครียดจากการทำงานเครียดจากปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็เคยได้ยินประโยชน์ด้านดีของสุราก็เลยคิดว่าดื่มสุราสักหน่อยสิจะได้ลืมปัญหาณขณะเวลานั้นที่เกิดขึ้นนะคะหรือบางท่านก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแหละแต่มันไม่ได้เกิดกับตัวเองก็เลยไม่ได้ ใส่ใจในเรื่องของผลกระทบ ว่าวันหนึ่งมันจะเกิดกับเราไหมนะคะซึ่งสิ่งที่พูดไปอันนี้ค่ะจริงๆแล้วมันคือเหตุผลที่ทำให้คนเราเนี่ยเสี่ยงยิ่งเสี่ยงต่อการเข้าไป ติดสุราจนกลายเป็นโรคติดสุราได้ง่ายขึ้นเนาะนั้นเลยอยากจะมาชวนว่าถ้าเราคิดอีกแบบนึงล่ะ คิดยังไงให้เราไม่เข้าไปสู่ภัยเงียบของสุราคำว่าภัยเงียบคือสุราตอนแรกอย่างที่บอกค่ะผลดีที่พูดมาเมื่อกี้มันมีชั่วขณะหนึ่งหรือช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแต่ภัยหรือว่าข้อเสียของมันที่เราจะได้กลับมานั้น ในระยะยาว นะคะมันจะมาแบบเงียบๆแล้วก็พอมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นหลายด้านทีเดียวไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพนะคะด้าน ครอบครัวก็คือความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือไม่ว่ากับการทำงานของเรานั้นก็เลยมองว่า ถ้าหยิบยกเรื่องว่าเราคิด หาวิธีคิดอย่างอื่นดีไหมที่ทำให้เราห่างสุราน่าจะดีกว่านะคะทีนี้ สำหรับ ดังนั้นก็เลยอยากเชิญชวนว่าถ้าท่านไหนที่คิดจะ แค่อยากจะลองอยู่ยังไม่เคยลองอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ายังลังเลถ้าท่านอยากจะมาเพิ่มใจเราให้มีพลังในการที่จะหยุดดื่มน่าจะมาคิดถึงแทนที่จะคิดถึงแง่ดีของสุราน่าจะมาคิดถึงว่า แง่ร้ายหากดื่มสุราต่อไป
ค่ะ
หรือแง่ดี เมื่อเลิกสุราดีกว่าหรือเมื่อไม่ใช้มันจะดีกว่านะคะซึ่งวันนี้ก็จะเตรียมทั้งว่าถ้าแง่ที่ร้ายของสุรามีอะไรบ้างแง่ที่ดีเมื่อเลิกสุรามีอะไรบ้างจริงๆแล้วที่วันนี้เอามาเนี่ยถือว่าไม่ได้เอามาหมดนะคะโอ้เพราะว่าถ้าอ่านหลายตำราหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันจะมีเยอะเลยแต่วันนี้พยายามขมวดหรือเอามาเท่าที่คิดว่าน่าจะทำให้พวกเราเห็นภาพว่าถ้าเรายังมีสุราอยู่ในชีวิตมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำได้ตรงนี้ฉันเชื่อว่า พวกท่านก็จะมี นอกจากที่บอกย้ำเมื่อกี้ก็คือชีวิตที่ห่างจากสุราไปแล้วเมื่อเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแน่นอนว่าเราก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็นำไปสู่การที่ สามารถทำสิ่งต่างๆให้กับตัวเราหรือว่าคนที่เรารักได้มากขึ้นนะคะทีนี้ในส่วนของแง่ที่ร้ายของสุรามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยค่ะ คุณทัศวรรณเคยได้ยินเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพไหมคะว่าเวลาเราดื่มจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เกิดทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตด้วยนะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็คือดังนั้นแง่ที่ร้ายของสุราอันแรกก็คือเกี่ยวกับทั้งกายและจิต นะคะก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็จะมีการรณรงค์บางทีก็จะมีพูดว่าอะไรนะคะ หยุดดื่มเท่ากับพักตับนี่ใช่ไหมคะแน่นอนว่าเวลาที่เราดื่มสุราเนี่ยมันจะมีผลต่อสมองและก็ระบบประสาทนะคะซึ่งถ้าเป็นน้อยๆคือสุราทำให้ปลายประสาทอักเสบมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการทรงตัวนะคะหรือเวลาที่เราดื่มเยอะๆมึนเมาใช่ไหมคะทุกวันนี้ก็จะมีการควบคุมปริมาณการดื่มใช่ไหมคะดังนั้นถ้าแสดงว่าถ้าเราดื่มเกินปริมาณที่ทางกฎหมายควบคุมมันก็จะทำให้เราเกิด
ค่ะ
ผลก็คือควบคุม ไม่มีสติทำอะไรอาจจะแบบทำโดยไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ดื่มไปในระยะเวลานานๆก็จะทำให้ มีเรื่องของเกี่ยวกับกระบวนการของการทำงานของสมองโดยเฉพาะความจำ โรคสมองเสื่อมนั่นเองนะคะ เพราะว่า ในส่วนของโรคนี้เนี่ย สุราก็ไปทำลายสมองในส่วนนี้นะคะ หรือในทางกลับกันก็คือ ในทางเดียวกันนอกจากที่บอกว่าเมื่อกี้ก็คือสุขภาพกาย พอเราดื่มสุราเข้าไปสุราก็ไปทำให้สารเคมีในสมองทำงานผิดปกติไปใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติทางจิตเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหูแว่วภาพหลอน นะคะ ที่ทำให้คนเราทำอะไรโดยที่ ไม่เหมาะสมตามมาหรือเสี่ยงถึงชีวิตได้นะคะดังนั้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยแหละค่ะภัยข้ออันดับแรกที่อยากจะมาให้พวกเราได้ดูกันนะคะ อันที่สองก็ยังเป็นหมายถึงโรคทางกายอื่นๆ ไม่ใช่แค่เรื่องสมองและระบบประสาท ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร การดื่มสุราเนี่ยก็จะทำให้คลื่นไส้อาเจียน มีอาการเลือดออกในทางเดินอาหาร รวมทั้งกระเพาะอาหารอักเสบอยู่แล้ว สมมติในรายที่แบบ ในท่านที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอยู่แล้ว ก็คงคาดเดาได้เลยใช่ไหมคะคุณทัศวรรณว่า
ไปกัดกระเพาะเลยนะ
ก็คือยิ่งทำลายระบบทางเดินอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยต่อไปก็คือก็เห็นภาพเนาะต่อไปก็คือโรคตับ เมื่อกี้ก็ได้พูดขึ้นไปแล้วว่าที่เขาถึงขั้นรณรงค์ปีนี้ว่าแบบ หยุดสุราเท่ากับพักตับเรา เพราะว่าสารพิษในสุราเนี่ยก็จะไปทำลายเซลล์ตับ
ที่เขาเรียกกันเนาะว่าตับแข็งใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ ก็อาจจะตับแข็งตับวายก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปรบกวนกระบวนการทำงานของตับ มันก็ส่งผลต่อการทำงานของร่างกายส่วนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรคมะเร็ง นะคะเหล้าก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งในช่องปาก มะเร็ง หลอดอาหาร มะเร็งลำคอ นะคะ มะเร็งกระเพาะอาหาร เมื่อกี้แค่เป็นโรคระบบทางเดินใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าถ้าเรามีแต่ก็พัฒนาหรือมีโอกาสเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารทีเดียว ดังนั้นการรักษาก็จะต้องใช้เวลาหรือมีเสี่ยงถึงชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ แล้วก็มะเร็งตับ นะคะ ไม่ใช่แค่ตับวายนะคะ มองอีกด้านคือเป็นมะเร็งตับที่ฆ่าชีวิต นักดื่มมาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะจะเห็นได้ว่ามีแต่โทษนะคะ ไม่มีประโยชน์เลย
อันนี้ก็คือในแง่ของที่เวลาเราจะคนที่กำลังจะเลิกนะคะแล้วยังตัดสินใจไม่ได้เอาไปเป็นเหตุผลนิดนึง
ค่ะ
ถ้าใครยังคิดว่าเอ๊ะทำหาเหตุผลด้านดี วันนี้อยากให้เอาเนี่ยค่ะแง่ที่ร้ายของสุราเนี่ย ไปลองย้ำอีกทีเผื่อท่านจะทำให้ท่านหนักแน่นแล้วก็เลิกได้นะคะ
ค่ะ
รวมทั้ง โรคอื่นๆ นอกจากมะเร็งก็จะเป็นโรคหัวใจหลอดเลือด แล้วก็โรคเรื้อรังพวกเบาหวานโรคเกาต์โรคกระดูกพรุนเหล่านี้นะคะ ก็จะนำมาสู่การที่ทำให้ เกิดปัญหาพวกนี้ตามมา เพราะว่า สุราไปสามารถไปทำลายอวัยวะได้ทุกส่วนนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของว่าเวลาที่เราจะคิด หากเราจะเลิกจริงๆให้ลองคิดถึงแง่ที่ร้ายของสุราจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะก็ในส่วนของแง่ที่ร้ายของสุราในส่วนที่ได้หยิบยกมาให้นะคะนอกจากนี้แล้วก็อีก2ข้อนะคะที่เตรียมมาให้ก็คือก็จะมีผลต่อระบบขับถ่ายแล้วอวัยวะสืบพันธุ์นะคะในเพศชายเนี่ยถ้าดื่มเยอะๆหรือเรื้อรังนั่นเองก็คือดื่มมานานก็จะทำให้ มีปัญหาในเรื่องของความต้องการทางเพศลดลงนะคะแล้วก็บางรายอาจจะทำให้ลูกอัณฑะเล็กลงได้
อืมค่ะ
เนาะ หรือว่าในของผู้หญิงก็อาจจะแบบประจำเดือนขาดไข่ไม่ตก นะคะและในกลุ่มของผู้หญิงตั้งครรภ์ก็คืออาจจะมีผลต่อเด็กที่อยู่ในครรภ์นะคะไม่ว่าจะคลอดก่อนกำหนดนะคะหรือว่าถึงเสียชีวิตแท้งไปก่อนได้นะคะกรณีคลอดบางทีก็อาจจะพัฒนาการช้าคือสติปัญญาอาจจะไม่ปกตินะคะหรือมีความผิดปกติด้านร่างกายอื่นๆตามมาเนาะ แล้วก็สุดท้ายคือมีฤทธิ์กดสมองทำให้เวลาเราทำอะไรเงี้ยค่ะก็จะยับยั้งชั่งใจนะคำยับยั้งย้ำหมายถึงว่าเวลาที่เราเศร้าอยู่แล้วกับปัญหาก็ยิ่งจะทำให้เราอาจจะมีโอกาสดื่มแล้วก็ยิ่งรู้สึกเศร้ามากขึ้นนะคะนั่นก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะไปทำอะไรที่ไม่เหมาะกับตัวเองหรือว่าอีกด้านนึงคือเราเวลาเราเครียดหรือโมโหมากๆก็จะยิ่งอาจจะทำให้อารมณ์เหล่านั้นมันอยู่ข้างในเราเยอะขึ้นก็จะมีผลทำให้เราไปก้าวร้าวรุนแรงก็ทำให้สัมพันธภาพกับคนในครอบครัวหรือคนที่อยู่รอบข้างของเราเนี่ยไม่ดีเกิดการขัดแย้งหรือบางทีที่เป็นข่าวทุกวันนี้ก็คือการทำร้ายร่างกายกันในครอบครัวนะคะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะในช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225 978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะแล้วก็ยังอยู่กับคุณอาภาพรหานป่านะคะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของ
ในเรื่องของคิดหลายแง่ก็ห่างสุราได้ ซึ่งในส่วนแรกเราก็คุยไปเรื่องว่าถ้าเราจะห่างสุราแทนที่เราจะคิดแง่ดีของการดื่มหรือประโยชน์จากมันก็มาคิดแง่ที่ร้ายของสุรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เราก็คิดอีกอันนึงก็คือวิธีคิดอีกอันนึงคือแง่ที่ดีถ้าเราไม่ไปแตะมันนะคะ หรือว่าคนที่จะเลิกก็แง่ที่ดีเมื่อเลิกแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาข้อแรกนะคะแน่นอนว่าถ้าเราไม่ไปดื่ม
ค่ะ
เราก็จะลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆที่ว่ามาในช่วงแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยต่อสมองระบบประสาท โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร โรคตับ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ หลอดเลือด อย่างนี้เป็นต้นอย่างที่พูดไปนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ สุขภาพของเรากลับมาดีได้หรือใกล้เคียงกับปกตินะคะ อย่างที่บอกว่าใกล้เคียงเพราะว่าถ้าดื่มมานานมันอาจจะ มีบ้างที่ร่างกายของเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ทรุดไม่โทรมไม่ทรุดไม่แย่ไปกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือแน่นอนมันไป สุราไปกวนเรื่องของระบบการจำใช่ไหมคะ ความเสื่อม ดังนั้นถ้าเราหยุดดื่มเมื่อไหร่ หยุดได้ทันทีเมื่อไหร่ เราก็ไม่ไปทำลายในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับความจำของสมองนะคะ ความจำเราก็จะกลับมาได้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะคะ แน่นอนนะคะที่3นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็อาจจะสนใจคือรูปร่างนะคะ พอดื่มเนี่ย เนื่องจากว่าพวกสุราแต่ละชนิดก็จะมีแคลอรี่สูงนะคะ ก็จะทำให้เอาง่ายๆคือมีผลต่อการไปสะสมทำให้เรามีพุงหรือน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราแบบหยุดดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยทำให้รูปร่างเราดีขึ้น แล้วก็น้ำหนักตัวก็ลดลงนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าพอลดแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ ผิวพรรณที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายนะคะ ส่วนแรกก็คือหรือแอลกอฮอล์นั่นแหละทำให้ร่างกายเราก็ขาดวิตามิน B ซึ่งวิตามิน B เนี่ยมันจริงๆแล้วมันจะช่วยเรื่องผิวพรรณดีเนาะ พอไม่มีปุ๊บมันก็จะผิวพรรณแห้งเหี่ยวนะคะ เป็นสิวคันตามผิวหนังผิวแห้งแตกได้ดังนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ดื่มผิวพรรณเราก็จะดี นะคะ นอกจากนี้แล้วก็คือจะทำให้เราไม่มีปัญหาการนอนเพราะอย่างที่บอกว่าดื่มจนมึนเมาหรือดื่มดังนั้นมันก็ไปรบกวนการนอนของเราเนาะถ้านานๆเข้าก็อาจจะรู้สึกว่านอนหลับไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าหยุดดื่มก็จะทำให้เรากลับมาสู่การนอนที่ เป็นปกติของเรานะคะก็อย่างที่บอกว่าอย่างปัญหาการนอนเนี่ยมันเหมือนกับมันมีได้หลายสาเหตุแต่แค่เพียงว่าถ้าเราตัดเรื่องสาเหตุจากสุราเราก็จะได้ไปดูว่ามันเกิดจากอะไรอีกเนาะวันนี้พูดเรื่องสุราก็คนเน้นนิดนึงนะคะว่า ไม่ได้หมายถึงว่าไปแก้ปัญหาการนอนทั้งหมดแต่หมายถึงก็ลด ปัญหาการนอนจากเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ถ้าดื่มแล้วก็มึนเมาก็อาจจะทำให้เราแบบการคิดตัดสินใจไม่ดีอาจจะไปล้มนะคะ ตกบันไดขับรถชนได้นะคะก็เสี่ยงถึงชีวิตของเราด้วยเนาะ แล้วก็แน่นอนนะคะเมื่อ สุราทำให้สัมพันธภาพมันแย่นั้นพอเราหยุดดื่มก็ทำให้สัมพันธภาพดีนะคะ ก็คุยจากันดีใช่ไหมคะครอบครัวก็ลดความเครียดจากการที่คนในบ้านดื่มสุราเพราะว่าสุรานำไปสู่การที่ ข้อถัดมาเลยค่ะก็คือ ใช้เงินใช่ไหมคะเราไม่ได้ดื่มสุรามาฟรีๆเนาะถึงแม้ว่าจะสุรา ที่ซื้อเป็นของในและนอกประเทศก็ต้องซื้อหามาหมดดังนั้น แทนที่พอเราหยุดดื่มปุ๊บเนี่ยเงินเก็บในบ้านก็จะมีมากขึ้นนะคะบางทีเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ลองคำนวณเป็นปีก็สามารถเอาเงิน ที่ซื้อสุราเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะนะคะบางท่านก็บอกว่าเอาไปแบบ จำนำเอาไปนะคะเขาเรียกว่าเอาไปซื้อรถได้เลยเหมือนกับ มันเยอะเกินเพราะเราดื่มเยอะดื่มทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราเลิกสุราแล้วเนี่ยก็ จะมี ประโยชน์มากๆเลยนะคะทีนี้ในส่วนนี้ก็คงครบแล้วแหละว่าพอท่านได้ฟังนะคะหากใครนะคะที่ตอนนี้คิดอยากจะลิ้มลองสุราหรือกำลังลังเลจะเลิกก็อยากให้สนับสนุนเชิญชวนให้ไม่ไปแตะมันดีกว่าเนาะและโดยเฉพาะคนที่อยากจะเลิกช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลที่เขาก็มีเพื่อนเยอะแยะนะคะคนที่เขาเลิกอย่างเงี้ยการที่สมมติหันไปทางไหนคนเขาก็เลิกอาจจะช่วยไปอีกด้านนึงที่ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็เกิดมีปัญหาก็จะได้คุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็น่าจะ
ค่ะ
ลองเอาโอกาสเนี้ยมาให้โอกาสตัวเองในการที่ไม่แตะสุราเนาะอย่างน้อยก็3เดือนเป็นต้นไปก็ พักเรื่องของผลกระทบได้ตั้งเยอะแยะนะคะ
ก็ถือว่าได้เริ่มนะ
ใช่ก็ถือว่าได้เริ่มนะคะแต่ว่าท้ายนี้ก็ต้องฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่พอตัดสินใจละมาจากการฟัง ครั้งนี้นะคะหรือว่าจริงๆแบบเริ่มทำมาได้พอสมควรละก็ฝากนิดนึงว่าการที่ชวนเลิกนะคะแต่เวลาเทคนิคในการทำจริงๆอยากสำหรับคนที่ดื่มมานานนะคะแต่สำหรับคนที่เพิ่งดื่มก็จะหยุดไปก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแต่ถ้าคนดื่มมานานคือเพิ่มปริมาณมาตลอดหยุดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะอยากให้ระวังในการเลิกดื่มนิดนึงนะคะโดยที่กรมสุขภาพจิตก็มีการแนะนำวิธีในเรื่องของการ หยุดว่าหยุดดื่มว่าอย่าหยุดดื่มทันทีนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆลดปริมาณลงจิบช้าๆอย่างน้อย1แก้วต่อชั่วโมงนะคะหรือว่าดื่มสลับกับเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ทานอาหารร่วมด้วยขณะดื่ม แล้วก็ทำต่อเนื่อง จนกระทั่ง เป็นสัปดาห์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ลดปริมาณไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากสมมุติว่าหยุดไปแล้วมีภาวะที่ รู้สึกว่าเป็นกังวลหรือไม่มั่นใจกับสิ่งที่ทำนะคะก็สามารถมาปรึกษาที่โรงพยาบาลของเราหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะเพราะว่าถือว่าท่านจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างหยุดและอาจจะเสี่ยงต่อการภาวะถอนพิษสุรานะคะซึ่งอาจจะมีเรื่องของชักตามมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองสังเกตดูว่าถ้าดื่มแล้วมันรู้สึกไม่ปกติไม่ไหวก็มาได้นะคะ
ค่ะอย่าเพิ่งหักดิบด้วยตัวเองเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่เพราะบางท่านก็บอกว่าผมเคยหักดิบได้แต่มันนักจิตก็คงต้องดูว่าการหักดิบของเรามันอยู่ที่ปริมาณที่เราดื่มด้วยว่าโอ้แล้วถ้าเราดื่มมานานอะไรเงี้ยแน่นอนมันก็ต้องผลกระทบมากกว่าคนที่เขาเพิ่งเริ่มดื่มนะคะก็อยากให้ลองสังเกตด้วยว่าถ้าไม่ไหวอะไรเงี้ยโดยเฉพาะโอกาสที่จะชักหรืออะไรค่ะก็อยากให้มาปรึกษาควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะหากฟังคำเทคนิคแล้วก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจนะคะค่ะก็ในส่วนนี้นะคะ ก็ฝากไว้ว่า หากมี ก็ได้ฝากไว้ทั้งหมดแล้วนะคะแต่สิ่งที่ ข้อมูลใดๆก็ตามหากท่านอาจจะต้องทวนนะคะ หากแบบ เราแค่ฟังแต่ว่าเราไม่ได้นำไปใช้นะคะอย่างน้อยคนที่ฟังลองทวนแล้วก็นำไปบอกต่อสำหรับคนที่ท่านที่ไม่ได้ดื่มเลยแต่มีญาตินะคะท่านก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปแบ่งปันให้กับคนที่เรารักว่าวันนี้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับแง่ที่ร้ายของสุราแง่ที่ดีเมื่อเลิกสุรานะคะแต่เวลาที่เราไปบอกกับคนที่เขาแบบ ดื่มสุรานะคะไปบอกด้วยความปรารถนาดีขอฝากเทคนิคนิดนึงค่ะคุณทศวรรณเราควรบอกเขาตอนเมาหรือว่าตอนที่เขาไม่เมาคะ
ต้องบอกตอนที่เขาสงบ <chuckles>
สงบนะคะก็คือไม่เมามึนเมาจนไม่รู้สตินะคะเพราะว่า
ค่ะ ตอนมีสติเนาะ
ใช่ค่ะตอนมีสติรับรู้สิ่งที่เราพูดนะคะแล้วเพื่อที่ว่าเวลาอย่างที่บอกว่าถ้าเขาแบบ ดื่มแล้วเขาไม่ได้มีความพร้อมจะฟังเราแล้วบางทีอาจจะไปกระตุ้นให้เราหงุดหงิดด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่พูดคุยกับเขานะคะอาจจะเริ่มต้นด้วยความรักและความห่วงใยคุยในภาวะที่เขาก็อารมณ์ปกติเหมือนเราด้วยว่าวันนี้พร้อมไหมคุยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเป็นลักษณะไม่ได้เครียดไม่กดดันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาลองฟังดูแล้วเพื่อให้เขาลองตัดสินใจด้วยตัวเขาเองนะคะ
ค่ะ
บางท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะไปบอกอะไรแล้วก็ไม่เห็นทำก็อาจจะท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเพียงแค่ท่านบอกต่อและบอกด้วยความรู้สึกปรารถนาดีดิฉันว่ามองว่าในฐานะของคนที่ดูแลท่านทำเต็มที่แล้วนะคะก็ต้อง อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องปล่อยให้ในส่วนของคนที่ดื่มในฐานะที่เขาก็เป็นเจ้าของชีวิตของเขาได้มีการรับผิดชอบแล้วก็ตัดสินใจที่จะดูแลตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะก็เป็น กำลังใจหรือว่าให้กับทุกท่านที่กำลังที่จะเข้าสู่การเลิกนะคะแล้วก็ครอบครัวที่กำลังมีผู้ที่ดื่มอยู่นะคะค่ะ
ค่ะสำหรับคนชวนเนี่ยต้องมีความอดทนกันนะเพราะว่าไม่ได้พูดครั้งเดียวว่าเขาจะเชื่อฟังหรือว่ายอมทำตามเราหรือว่ายอมเลิกโดยง่ายเนาะ
อ๋อค่ะก็นอกจากมีความอดทนแล้วแต่ถ้ามองอีกด้านคือต้องเปลี่ยนไปเข้าใจด้วยว่าถ้าเป็นกรณีต้องที่ดิฉันพูดก็คือว่าถ้าดื่มเรื้อรังดื่มจนขาดไม่ได้ดื่มจนต้องเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆอันนั้นเข้าสู่ภาวะการพึ่งพา สุราหรือการติดสุราอันนั้นต้องอาจจะต้องเป็นลักษณะที่ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวแต่อาจจะต้องพามารักษาหรือลองมาปรึกษาเพื่อให้ทางโรงพยาบาลได้ประเมินค่ะ
ค่ะ
การพูดเป็นเพียงจุดประกายหรือการเริ่มต้นนะคะแต่หากว่าท่านทำด้วยวิธีนี้วิธีเดียวแล้วมันไม่ได้นั่นหมายถึงเพียงแค่ว่าท่านต้องเพิ่มวิธีเข้ามานะคะนั้นการอดทนนั้นต้องทำไปควบคู่กับ ภาวะของ การติดหรือเรื่องโรคด้วยนั้นถ้าท่านรู้สึกเหนื่อยท้อแล้วก็ เลือกช่องทางในการมาปรึกษาเราเพิ่มเติมได้ค่ะหรือพามารักษานั่นเองนะคะ
ค่ะสามารถมาที่โรงพยาบาลสวนปรุงได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะหรือว่าถ้าจะสำหรับท่านที่มีสิทธิการรักษาแล้วก็อาจจะไปตามระบบนะคะค่ะเพื่อที่จะทำให้ท่านได้เข้าถึงการบริการที่ใกล้นะคะแต่หากมีปัญหาอะไรเบื้องต้นก็ถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรก็สามารถจะมาได้นะคะแต่ถ้าคิดว่าเพื่อสิทธิ์ของท่านด้วยแล้วก็ทำให้ไม่ต้องเดินทางไกลก็เริ่มที่บ้านก็ได้นะคะใกล้บ้านก็ได้
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณอาภพรหานป่านะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี